ครับผมด้วยดำริของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ ท่านก็มีดำรินะครับในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดนะครับมหาวิทยาลัยรังสิตของเราเนี่ยก็ได้เปิดครัวรังสิตเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามารับข้าวกล่องในมหาวิทยาลัยรังสิตในปีการศึกษานี้ก็เช่นเดียวกันครับมีโรงพยาบาลสนามที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นก็คือ โรงพยาบาลสนามที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนั่นเองซึ่งก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยรังสิตมหาวิทยาลัยรังสิตของเรานะครับก็ได้รับความร่วมมือจากบุคลากร นักศึกษารวมไปถึงผู้บริหารและศิษย์เก่านะครับก็ได้ร่วมกันบริจาคเงินร่วมกันบริจาคในเรื่องของ เครื่องครัวนะครับอาหารต่างๆมาสมทบทุนในการทำครัวรังสิตที่มหาวิทยาลัยรังสิตแห่งนี้นะครับก็ท้ายนี้ก็ต้องขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้โควิดนั้นหายจากโลกนี้และก็ประเทศไทยของเราไปและขอให้ทุกท่านนั้นดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านแข็งแรงขอกราบขอบพระคุณครับ